มาดามนะฮะสวัสดีมาดามนะฮะสวัสดีครับผมนะมาหาสตอรี่นะลุงแหวง แมงกะบี้นะ
เอ้า คันนี้รู้สึกว่าจะเป็นของ
กกอกสเตชัน
ทนายตั้มนะ
ออกลาดตระเวน
อ้าวสวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้
ทนายทุกคนไปแล้วครับทุกคนเราไปหาที่จอดนะฮะข้างในที่คนที่จอดจะเต็มเลยนะ ทุกคนก็มา
พี่ดอนมาพี่ดอนก็มา มาทุกช่องเลย แม่ผู้ใหญ่น่าจะมาทีหลัง
พี่ดอนนะครับ
พี่ดอน
ขอบพระคุณมากครับกดไปแล้วครับ
ตอนนี้เบอร์มันน้องนะฮะ
ร้อนไหมครับตอนนี้ร้อนไหม
สวัสดีครับ
อันนี้พี่ดอนมาทำอะไรพี่ดอนมาทำอะไร
พี่ดอนมาทำอะไร
มาฟังครับผมว่า
ไม่ได้มาเป็นพยาน
ก็เขาไม่เอาเป็นเนาะ
คนตรง
เออตรงดี
ตรงเกินเด้ออย่าตรงเกิน
โอ้ยตรงนี่ผม
พูดใจกับปากพูดออกมามันตรงๆกัน
ก็เขาไม่เอาเป็นเนาะ
ก็เขาไม่เอาเป็น
มันตรงๆ
เขาไม่เอาเป็นเลยจะทำยังไงวะแม่
ผมเอาเป็นผมจะกลัวอะไรผมก็ขึ้น
เออถูกต้อง
เป็นไง
ถูก
ก็
แมน
แค่สาก็เดินขึ้นไปพูดเขาถามแล้วก็พูดตามนั้นดิ
Impossible นะครับคนจริง
กลัวอะไรอ่ะ
2,000เท่าไหร่นะ ตอนนี้21แล้วครับ
21เหรอ
แต่ก่อนเป็น 2020 ครับพี่ดอนแต่ก่อน 2020 ตอนนี้ 2021
ยิ้มหัวอย่างนี้ผมเอาจริงแหละผม
ครับผู้จิตทำจริงครับ
ไป
สวัสดีครับพี่เกียรติครับ โอเคนะครับผม
โอเค
มาให้กำลังใจลุง
นี่ครับทุกคนมาให้กำลังใจทั้งนั้นนะครับ
ไม่ถ้าเขาอยากจะเรียกผม
ครบ
ได้
อ๋อนี่มา standby รอ
ใช่ ถ้าเขาอยากจะถามผมยังไง
พร้อมที่จะเป็นพยานเลยใช่ไหมครับ
พร้อมตลอดแล้วครับผม
พร้อมตลอดนี่คนหนึ่งพร้อมครับนี่
ตลอดแล้วจะเป็นยังไงเป็นยังไงผมก็ถามผมจะบอกรายละเอียดหมดเลย
นี่ดอก เขาก็ต้องเอาแต่
ถามถ้าถามถูกนะผม
ที่แรกเลย
ตามที่ผมตอบได้ผมก็ตอบ
เอาคุณยายก็มาตั้งแต่ทีแรกเลยไม่ใช่เหรอ
มาก็ไม่ได้อยู่ในสำนวนนี้
ผมรู้จักคุณยายนี่ตั้งแต่
ก็เราก็ไม่ได้มาเป็นพยานให้เขามันจะเป็นไปได้ไงเขาก็เอาคนที่เขาเป็นสิคะ
สวัสดีครับ
ถ้าเกิดว่ามาเป็นตอนนี้เขาก็สร้าง พยานเท็จไม่ได้เนาะ
ครับผมใช่มาให้กำลังใจลุงเพราะว่าวันนี้ก็แค่มาดู มาฟังสำนวนใช่ป่ะเนาะ ยังไม่ได้ที่จะอะไรมากมาย
อืม
มาดูลาดเรา
ใช่มาดูลาดเราว่าเขาจะยังไงบ้างเนาะ
เอ้ยอย่างนี้เขาเรียกอะไรนัดพร้อมป่ะ
นัดพร้อม
นัดสืบ
นัดพร้อมนัดสืบ
พี่ดอน
พร้อมมา
คือเหมือนเรามาดูว่า แนวทางมันจะไปยังไง
เออแล้วใครมั่งมีอะไรใครมั่งอะไร
ใช่ใช่ใช่
ตรงนี้แหละ
มาดาม
ใครจะอะไรยังไง
รู้เหมือนกันเลยว่ายังไง
ว่ามันอะไรยังไงเนาะ
สู้ไหมน้อง
มีพี่ดอนด้วยไหมในนั้น
ผมสู้อยู่แล้ว
เราไม่ต้อง
เต็มร้อยอยู่แล้วผม
อยากมีใช่ไหมครับพี่ดอน
ไม่ต้องทิ้งลุงเด้อ
ไม่มีชื่อในนั้น
ไม่มีหรอกครับถ้ามีคงจะมีหนังสือมาแล้วเนาะ
อ้าวเหรอทำไมไม่ได้เป็นพยาน
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มีเพราะว่าถ้าเกิดว่าเอามีตอนนี้เขาก็หาว่าเราสร้างพยานเท็จไม่ต้องพูดเรื่องนี้เลย
ก็มันเห็นออกข่าวมาตั้งแต่ต้นแล้วอ่ะ
อันนั้นข่าว เขาไม่ได้เอาเราเป็น
ถ้าเอาเรา
เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้น
เพราะว่าผมก็จะเห็นแค่
เออ
พ่อน้องเฉย
ใช่ ถ้าเขามาถาม
ผมไม่ได้เห็นลุงใช่เปล่า
ครับ
ถ้าพ่อน้องเอาผมไปก็ผมก็เห็นดิ
ถูก
ไม่ชอบนี่ลุงมาก็เป็นแบบว่าจะมาให้กำลังใจแค่ลุงเฉยๆเพราะลุงไม่ได้
มาให้กำลังใจลุงเฉยๆใช่ไหม
ผิดเนาะ ผมก็คิดอย่างนี้นะ
ในความรู้สึกของพี่ดอนใช่ไหม
ใช่เพราะลุงก็ไม่ได้ทำผมก็ ไม่รู้อะไรยังไง ทำไมต้องว่าลุง
วันนี้ก็คือยังมั่นใจอยู่ 100% 1000% อยู่
ใช่ครับผมว่าลุงก็ ไม่น่าไม่ผิดหรอกผมว่า
ครับ
ไม่ใช่หรอก
อย่ามีหลอกสิครับ ไม่ผิด
ผมก็ยังไม่มั่นใจเพราะมันยืดเยื้อนานเนาะใช่ป่ะพี่ผมก็ยังไม่มั่นใจ
เรามีความเชื่ออย่างนั้น
ใช่เพราะถ้าเป็นลุงจริงๆก็น่าจะลุงก็จะน่าจะเสร็จไปแล้ว
เสร็จตั้งนานแล้วใช่ไหม
นี่โอ้โหยืดเยื้ออะไรมากมาย
วันนี้โสดเหรอครับมาเนี่ย
เอาโสดครับผม
แม่ผู้ใหญ่ไม่มาด้วย
ครับผมคลองหลวงไม่มา
จริงๆอ่ะคนอยากให้พี่ดอนพูดแบบนี้ พี่ดอนยืนยันมาตลอดไง
เอาก็นี่แหละ
เขาไม่เอาพูดสักทีนะถ้าผมพูดก็พูดอย่างนี้แหละ ถ้าผมพูดผมก็
ตรงไปตรงมา ไม่มีอ้อมค้อม
เอาก็เราเห็นอย่างนั้นก็เราบอกอย่างนั้นเนอะ
เราเห็นแบบนั้นจะให้ไปบอก
ใช่เราไปพูดเหมือนว่าเราเห็นอยู่กำลังไถนาอะไรอยู่ไม่ได้หรอก ไถนาใครจะไปมองคนอยู่บนถนน
ไม่ค่ะไม่ค่ะเพราะว่าไม่ได้อยู่ในสำนวนค่ะถ้าเป็นตอนนี้ก็แสดงว่า
ไปโกหกเขาทำไม ก็สวนทางบอกสวนทาง
ไม่จริงไม่ถูกต้อง
พูดอะไรกำลังไถนา
ยายเป็นคนไม่ชอบ
บนถนนเนาะ โอ้โหพูดอย่างนี้ไม่ชอบเลยผมว่า
จะมีสักกี่คนเนาะตรงไปตรงมาแบบพี่ดอน
ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมก็จะพูดตามที่เห็นนะครับพี่
ครับ
เพราะว่าเราเห็นยังไงก็พูดอย่างนั้นก็
นี่
ถ้าไปโกหกเราก็จะไม่สบายใจ
ครับ
ไม่ชอบโกหกด้วย
ใช่ครับ
ถ้าไปโกหกเราก็จะคิดอยู่นั่นเลยว่าโอ้ยเราโกหกไปแล้ว ผมก็คิดแบบว่าไม่สบายใจถ้าเราไปพูดเนาะถ้าเราเห็นอย่างนี้ก็ว่าอย่างนี้
โกหกคนอื่นมันก็โกหกได้ แต่ใจตัวเองมันติดอยู่
เป็นญาติเป็นอะไรก็เราเห็นไม่ว่าใครนะผมก็
มันนอนบ่หลับได้โกหกใจเจ้าของนะ
เออ
ผมก็จะบอกหมดเลยถ้าผมเห็นใครยังไงไงไงผม
ถูก
ผมจะไม่อำด้วย
ใช่ถูกต้องแล้ว
ใช่ครับผม
พี่ดอนไม่ได้ไลฟ์เหรอครับ
ถูกต้องแล้วพี่ดอน
ก็ไลฟ์อยู่ครับ
ไลฟ์อยู่เหรอ
ตรงกำลัง
อ้าว
ไลฟ์อยู่ก็เป็นแบบนั้นล่ะ
บอก
มันเห็น
มันหนาว
ไปดูอะไรตรงนั้นอ่ะ
หนาว
บอกพี่ดอนน่าจะขึ้นไลฟ์
อ๋อขึ้นไลฟ์อยู่ครับ
เขาบอกว่า
ก็ไลฟ์อยู่
ไลฟ์อยู่
ชอบพี่แดดอนพูด
มันแหย่ลงไปข้างล่าง
แย่ลงมาหา
เอาก็เขาถามเนาะดอนเขาก็พูดอยู่
โอ้ต้องหันแล้วก็เห็นเป้าผมหมดเลยเนี่ย
ครับ
โอเคนะ
ก็ให้พี่ๆถามก่อนนะครับผม
อยู่ตรงนี้นะคะ
โอเคครับโอเคขอบคุณครับ
ยังมาถึงแปด
พี่ดอนด้วยนะครับ
ผม
แปดมั้งเนี่ย
เอาพี่สบายนะครับพี่สบาย
รักเสมอ
ญาติ
ทอด
เพราะบ้านก็จะอยู่คนละฟาก
ครับ
วันนี้พี่ดอนใจเต็มร้อย
ครับผมโอเคครับเกินร้อยอีกมั้ง
เกินร้อยเป็นพันเลยมื้อเนี้ย
ถ้าไม่เกินร้อยก็คงไม่มาถึงที่นี่หรอก
เกินร้อยนะเกินร้อยวันนี้นะคะ
เพราะว่าเคยมาขึ้นศาลครั้งหนึ่งแล้ว ตอนเมาแล้วขับ ตอนเมาแล้วขับเคยมาขึ้นแล้วครั้งหนึ่งเคยไปเสียค่าปรับแล้ว โอเคนะครับ
ตอนนี้นะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ดอน
ก็จะรอฟัง
เดี๋ยวเอาให้จบก่อน กูกาแฟอันอ่ะได้เลยบ่กาแฟ
เราอยากกินน้ำเปล่าเพิ่งกินข้าวมา
ตาคงไม่นั่งตาคงเข้าไป
ตาคงเข้าไป
เดี๋ยวเอ็มเอาน้ำไปให้มีหลายคนนะ
มีแบตเตอรี่พร้อมใช้ไหมวันนี้นะคะ เตรียมพร้อมนะคะ แต่อย่าว่านะว่าจะใช้จริงๆแล้วหมดนะคะ
นี่เราก็จะมากินข้าวกัน
เขาสืบพยาน
ด้วยนะคะ
ฝ่ายไหนก่อนนะเข้าไปดูว่าเขา
เดี๋ยวจะพากันกินข้าวก่อนนะคะ ค่ะขอขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ยายนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย